สวัสดีครับเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำการคำนวณหากระแสไฟฟ้าของวงจรย่อยเต้ารับไฟฟ้าสำหรับการใช้งานทั่วไปให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท ProWork Detail จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาคำนวณโหลดวงจรย่อยเต้ารับไฟฟ้าใช้งานทั่วไป โดยวงจรเต้ารับนะครับจะใช้ระบบไฟฟ้า1เฟส2สาย โดยจะอ้างอิงแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ในการคำนวณนะครับ230 โวลต์เพื่อคำนวณหาขนาดกระแสไฟฟ้าของวงจรเต้ารับนี้ เพื่อมาเลือกขนาดพิกัดแอมป์ทริปของเบรกเกอร์ย่อย และหาขนาดของสายไฟฟ้าวงจรนี้กันครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าในบทที่ 3 นะครับ ข้อย่อยที่ 3.1.6.3 ได้กำหนดค่า VA ของเต้ารับที่จะนำมาใช้ในการคำนวณ โดยเต้ารับเดี่ยว เต้ารับคู่ และเต้ารับชนิด 3 เต้านะครับกำหนดค่า VA จุดละ 180 VA ครับ ส่วนเต้ารับแบบ 4 เต้านะครับกำหนดค่า VA จุดละ 360 VA ครับ และในข้อย่อยที่ 3.1.6.4 นะครับเต้ารับที่ไม่ได้ใช้งานทั่วไป ให้เราคำนวณโหลดตามขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆครับ โดยสูตรที่ใช้คำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ก็จะมาจากสูตร I เท่ากับ VA หารด้วย V ครับ โดย I นะครับก็คือค่ากระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ VA นะครับคือกำลังไฟฟ้าปรากฏก็คือค่า VA ของเต้ารับ มีหน่วยเป็นโวลต์แอมแปร์ครับ V นะครับคือแรงดันไฟฟ้าวงจร1เฟสมีหน่วยเป็นโวลต์ครับ ตัวอย่างการคำนวณวงจรย่อยเต้ารับกาวคู่สำหรับใช้งานทั่วไปจำนวน 10 จุด 1 วงจร โดยวงจรนี้นะครับเป็นวงจรย่อยไฟฟ้า 1 เฟสที่แรงดันไฟฟ้า 230 โวลต์ AC ครับ เต้ารับกาวคู่ 1 จุดนะครับจะมีค่าเท่ากับ 180 VA ดังนั้นเต้ารับกาวคู่จำนวน 10 จุดนะครับจึงมีค่าเท่ากับ 180 VA คูณด้วย 10 ก็จะเท่ากับ 1,800 VA ครับ จากสูตรหาค่ากระแสไฟฟ้า I เท่ากับ VA หารด้วย V นะครับ เราก็จะแทนค่า VA เท่ากับ 1,800 และแทนค่า V เท่ากับ 230 ลงในสูตรครับ เราก็จะได้ค่ากระแสไฟฟ้าวงจรเต้ารับนี้นะครับ 7.82 แอมแปร์ครับ สเต็ปต่อมานะครับเราก็จะเลือกพิกัดขนาดแอมป์ทริปของเบรกเกอร์ย่อยที่จะใช้คุมวงจรเต้ารับไฟฟ้านี้นะครับ ซึ่งเราคำนวณกระแสไฟฟ้าออกมาได้ 7.82 แอมแปร์ดังนั้นเราจึงควรเลือกเบรกเกอร์ที่มีพิกัดขนาด 10 แอมป์ทริปมาใช้งานครับ ต่อมานะครับเราก็จะเลือกขนาดสายไฟฟ้าวงจรนี้นะครับก็คือขนาดของสายไลน์และสาย neutral ครับ ซึ่งจากข้อกำหนดที่ 3.1.3 นะครับได้ระบุไว้ว่าสายไฟฟ้าของวงจรย่อยนี้จะต้องมีพิกัดการทนกระแสมากกว่ากระแสโหลดในวงจร และสายไฟวงจรนี้นะครับจะต้องมีพิกัดการทนกระแสมากกว่าพิกัดแอมทริปของเบรกเกอร์ย่อย และขนาดสายไฟฟ้าวงจรนี้นะครับจะต้องมีขนาดตัวนำไม่เล็กกว่าเบอร์ 2.5 ครับ ถ้ารูปแบบในการติดตั้งสายไฟฟ้าวงจรย่อยนี้นะครับเราใช้งานสาย IEC 01 ก็คือสาย THW ร้อยสายในท่อโลหะ 1 วงจร จากตารางที่ 5-20 ในหนังสือมาตรฐานนะครับ ลักษณะการติดตั้งในกลุ่มที่ 2 ในช่องวงจร 1 เฟสจำนวนตัวนำกระแสสาย 2 เส้น ช่องลักษณะสายไฟฟ้าแกนเดียว เราก็จะได้ขนาดสายเบอร์ 2.5 ที่ทนกระแสไฟฟ้าได้ 21 แอมแปร์มาใช้งานครับ ส่วนขนาดสายดินของบริภัณฑ์นะครับก็คือสายดินของวงจรย่อยเต้ารับนี้เราจะดูขนาดสายดินจากตารางที่ 4-2 ในหนังสือมาตรฐานครับ จากตารางที่ 4-2 นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าขนาดสายดินของวงจรย่อยนี้จะอ้างอิงจากขนาดแอมทริปของเบรกเกอร์นะครับซึ่งวงจรเต้ารับนี้นะครับเราเลือกใช้งานเบรกเกอร์ย่อยที่มีพิกัด 10 แอมทริปมาใช้งานดังนั้นจากตารางที่ 4-2 นะครับเบรกเกอร์ 10 แอมทริปจะอยู่ในช่องขนาดเบรกเกอร์ไม่เกิน 20 แอมทริป ซึ่งจากตารางนะครับเราก็จะได้ขนาดสายดินวงจรย่อยนี้ 2.5 ตารางมิลลิเมตรมาใช้งานครับ ถึง step นี้นะครับวงจรย่อยเต้ารับกาวคู่สำหรับใช้งานทั่วไปจำนวน 10 จุดใน 1 วงจร เราได้เบรกเกอร์ย่อยพิกัด 10 แอมทริปขนาดสายวงจรเบอร์ 2.5 และขนาดของสายดินวงจรนี้เบอร์ 2.5 มาใช้งานนะครับโดยเราจะร้อยสาย IEC 01 เบอร์ 2.5 จำนวน 3 เส้นในท่อโลหะ ดังนั้นใน step ต่อไปนะครับเราจะหาขนาดท่อร้อยสายวงจรนี้กันครับจากภาคผนวกดชดานะครับก็จะเป็นตารางแสดงจำนวนสาย IEC 01 ในท่อร้อยสายโลหะนะครับซึ่งจากตารางนะครับเราจะดูช่องขนาดสายเบอร์ 2.5 ซึ่งท่อโลหะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 มิลลิเมตรสามารถร้อยสายเบอร์ 2.5 สูงสุดไม่เกิน 5 เส้นแต่เราร้อยสายเบอร์ 2.5 แค่ 3 เส้นดังนั้นนะครับเราเลือกใช้งานท่อโลหะร้อยสายขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 มิลลิเมตรมาใช้งานครับ วงจรเต้ารับไฟฟ้าเป็นวงจรที่มีความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูดได้นะครับดังนั้นวงจรนี้มาตรฐานจึงกำหนดให้ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วและต้องมีการทำระบบหลักดินที่ถูกต้องและได้มาตรฐานครับ จากไดอะแกรมตัวอย่างการเดินสายของบ้านหลังนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ตู้เมนไฟฟ้าก็จะมีการติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCD ชนิด RCBO เป็นเมนของตู้นะครับ และที่ตู้เมนนี้นะครับก็มีการทำระบบหลักดินซึ่งถูกต้องครับ จากรายการคำนวณของเรานะครับ วงจรย่อยต้อนรับกาวคู่สำหรับการใช้งานทั่วไปจำนวน 10 จุด เพื่อนๆก็ติดตั้งเบรกเกอร์ย่อยพิกัดขนาด 10 แอมป์ทริปที่ตู้ไฟฟ้าครับ และเดินสายวงจรและสายดินของวงจรย่อยนี้นะครับ เป็นสาย IEC 01 เบอร์ 2.5 จำนวน 3 เส้นครับ โดยใช้งานเป็นสายลายจำนวน 1 เส้น สายนิวทรัลจำนวน 1 เส้น และสายดินจำนวน 1 เส้นครับ โดยร้อยสายทั้ง 3 เส้นนี้นะครับ รวมกันอยู่ในท่อโลหะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 มิลลิเมตรครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้านะครับ ผมจะวางลิงก์ช่องทางสั่งสินค้าออนไลน์ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท ProWork Retail จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง ProWork นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ plug โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ProWork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.